สวัสดีครับผมยังอยู่ผมคนเดิมๆนะครับดิวดี้เองนะฮะตอนนี้ครับอยู่ที่ แคมโปนะครับผม นี่ตรงนี้เลยนี่ แล้วเราพามาฟาร์มไอ้เหี้ยนั่นนะ เห็นไหมจังไรเนี่ย แคมโปเป็นจุดหนึ่งที่ drop ที่ฆ่าไม่ใช่ drop ดิฆ่าซูเปอร์ซอมบี้ง่ายมากเลยนะฮะ อุ้ยนะครับฆ่าง่ายที่สุดแล้วผมว่า ไม่นั้นธรรมดาก็ง่ายกว่ามันก็ง่ายทุกที่อ่ะจริงๆ ไปแล้วเรารีบไปกันดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาโอ้ตอนนี้เพิ่งเช้านะโอ้โห แสงสีเสียง เช้าที่สดใสอีกวันหนึ่ง ยินเสียงเท้าเนี่ย การเราไม่ยากครับเดินวันนี้ครับนี่เราขึ้นไปอยู่นะครับหนึ่งตรงหินนั่นเลยขึ้นไม่ยากหรอก จะไม่ได้ว่า ยิงเรียกมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวฆ่าจังไรนี่กันดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของเรานะโดนเราไปโดนมันตกทำไงเนี่ย โคตรเบื่อเลยปืนไม่โหลดเนี่ย แล้วก็ยิงเราครับปังโอ้โหเราจะโกรธแล้วเขายิงออกมาเอาวางนี้เลยครับแล้วก็วิ่งเนี่ยครับรอเฮีย ไปไปที่นี่รอง่ายแล้วไม่ต้องยากเลยเนี่ย วิ่งไปตรงหินเนี่ย หรือไม่ก็วิ่งออกไปเลย วิ่งตรงหินนี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวิ่งไปวิ่งไกลเหนื่อยเมื่อยตีน หันหลังช้าๆนะครับเห็นมันวิ่งออกมาโอ้โหเนี่ยวิ่งตรงนี้ขึ้นตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บ ทางนี้เลยแล้วขึ้นตรงนี้ นี่อะไรนะโอ้โหโคตรประชันชิด มันดมกลิ่นมันได้กลิ่นผมเห็นไหมแล้วอยู่นี่ครับ KT คู่ใจ ทำอะไรครับเนี่ย อ๋อโชว์มือล็อกให้เราฮะ ไม่ใช่เรา โหดจริงนะครับคนคนนี้เขาโหดจริงเลย นี่เลย วงปืนปั๊บ เพิ่มกระจายไปแล้วยางละ6 นัดนะครับเพิ่งยิงตัวตัดออกตัวไปอีกเซตนึงไปก่อน เสร็จแล้วโค้งปืน ไม่ต่างมันไม่ค่อยโค้งอะไรเลย โอ้ถ้าโค้งต้องโคตรเท่ ผมงั้นดอกสไนโชว์ในคลิปในครั้งนี้ โอ้ดักตับผมว่าดอกตังโชว์อะไรวะ ไม่น่าพูดเลย เท่าไหร่กันเชียว 4,200 คุ้มแต่ใช้ลูกสุลูกซองนะคุ้มราคานะ ยังไงก็คุ้มนะ ซูเปอร์ซอมบี้จะเกิดตรงนั้นนะครับนี่ตรงนั้นเลยรถน่าจะรู้กันอยู่เกิดตรงหน้าเมืองตรงตีสะพานหน้าเมืองหน้าสะพานนี่เลยเนี่ยสะพานเนี่ย โอเคขอจบเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผม